ตัวนี้เป็นวัดรอบใหญ่ 5 นิ้วนะครับ ก็จะมี โหมดให้เลือก กดครั้งแรก จะเลือก shift light ไฟ shift light ว่าจะ เดี๋ยว กดครั้งแรกเลือกไฟ shift light นะครับว่าจะให้เตือนรอบที่เท่าไหร่นะครับให้เตือน เครื่องยนต์ถึงรอบ 5,000 ค่อยเตือน shift light นะครับ กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สองเป็นเลือกสูบนะครับ เครื่อง รุ่นนี้ของผมเป็นคอยแยกนะครับต้องเลือกที่สูบที่สองนะครับ ถ้า ของใครเป็นคอยเดี่ยวก็เลือกที่4สูบนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่เป็นคอยแยก2ก้อน แล้วใช้วัดรอบธรรมดามันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับมันจะขึ้นแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็เลยต้องเลือกที่2สูบนะครับ แต่ถ้าใครเป็นคอย4แยก4ก็ ให้เลือกที่1นะครับ คอยเป็นคอย4ก็แยกเลือก1นะครับของผมเลือกที่2นะครับ เสียงอันนี้ครับ อันนี้ จะเป็นปรับเสียงนะครับ ถ้า1นี่ก็จะตืดเดียวนะครับถ้า2ก็จะถี่ๆครับ ถ้า3ก็จะเป็นห่างเสียงเตือนห่างนะครับ4นี่ยิ่งห่างเลย ก็จะเลือกไว้ประมาณที่เลือกเลข2นะครับเสียงเตือนเลข2ก็จะถี่อย่างนี้นะครับ เวลาถึงรอบมันก็จะเตือนเสียงนี้นะครับ ข้างบนนี้เป็น color นะครับปรับแสงปรับสีแสง สีม่วง สี ขาวสีเหลือง สีม่วง สีฟ้า สีส้ม สีเขียวสีแดง สีส้มสีม่วงเดี๋ยวมัน อันไหนนะ มันจะมี แบบกระพริบนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็ต้องเลือกดูเอานะครับ โอเคครับ